สวัสดีพี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คน ผู้ติดตามฮานอย มื้อนี้บ่เป็นท่าเลยพี่น้องเอ้ย สองมื้อเข้าเต็มๆ สองมื้อ มื้อนี้ล่ม มันเป็นจั่งใด ล่มบ่มีท่าเลยพี่น้องเอ้ย ล่มแบบบ่มีจักโตเลย สี่นอยหลุดหมดเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อเอฟซีเด้อ ล่มคักๆ แต่ทำ แต่จัดฮานอยมานี่ หัวแต่สีมีนี่ล่ะพี่น้อง ล่มทุกเที่ยวก็สิยังน้อยหนึ่งอยู่ บัดนี้หลุดเลย หลุดหมด เป็นจั่งใดน้อฮานี่ มื้ออื่นก็เอาคืนใหม่ได้ดอกติเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ บ่มีคำแก้ตัวเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่คำขอโทษเท่านั้นล่ะ เพราะว่ามันเฮ็ดสุดอันนั้นแล้วก็สุดฝีมือล่ะพี่น้องเอ้ย แต่มันหลุดมาหมดเลย ขออภัยหลายๆ ที่ว่าบ่แตกได้ เอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาใหม่ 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 เข้ามาจัดใหม่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเอาใหม่ มื้ออื่นเอาใหม่ วันที่ 7 เอาใหม่ มื้ออื่น เอาเทิงลาวนำ ถ้าลาวบ่ หลุดถ้าลาวบ่ ฮานอยวันที่ 6 นี่บ่ได้จักนอยเลยพี่น้อง หลุดหมด ก็คือทบทวนให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฉพาะกิจก็ 01 54 78 51 วิ่ง 01 กลมเด่น 01 รอง 51 หลุด พิเศษก็ 86 92 94 56 วิ่ง 86 กลมเด่น 86 รอง 56 หลุด ปกติก็ 01 04 05 17 วิ่ง 01 รอง 17 ก็หลุด VIP ก็ 82 98 34 58 วิ่ง 82 กลมเด่น 82 รอง 58 ก็หลุดพี่น้อง หลุด หลุดสี่นอยเลยพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเอาใหม่พี่น้อง แก้มือ แก้มือ ขออภัยหลายๆ ที่เฮ็ดมาทำมานี่ก็หัวแต่สิหลุด บ่มีจักนอยแม่นเทื่อนี้ล่ะ แต่จำได้ที่ทำนอยมานี่มีเทื่อเดียวนี่ล่ะพี่น้อง มีเทื่อเดียว มีเทื่อเดียว บ่เข้าจักนอย เข้าบ่ได้จักนอย เอาใหม่พี่น้อง มื้ออื่น แก้มือ แก้มือเอาคักๆ เลย เอา 8 นอย 10 เอา 8 เด้ง 10 เด้งไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ พอแก้มือได้ละมื้ออื่น มีทั้งลาวนำมื้ออื่น ลาวพัฒนาก็มี หลุดน้อยไป เบิ่งลาวสามัคคีเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังได๋ลาวสามัคคี สิเข้าดีบ่ มันมีหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ เกิดมื้อนี้จังได๋จังว่ามื้อวานกับมื้อก่อนนี่ เข้าเต็มๆเป็นแชมป์พุ่นแหม มื้อวานก็เป็นแชมป์มื้อก่อนก็เป็นแชมป์มื้อนี้มาหลุดเลยแหม2 ใน 3หลุดหมด1มีกำไรอยู่ดอกเนาะพี่น้อง2มื้อต่อ1มื้อบ่เป็นหยัง ตั้งตัวใหม่นะพี่น้องเนาะตั้งใหม่เริ่มใหม่นะพี่น้องเนาะ ขอโทษหลายๆขออภัยหลายๆ เอามาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง เขามาใหม่เขามาใหม่มาเบิ่งมา เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อเป็นจังได วันที่7มื้ออื่นนี่ เอาใหม่เอาใหม่พี่น้อง จับคู่7 สิงหาคมเฉพาะกิจ จับคู่เลย จับคู่69 69 56 56 56 34 34 67 วิ่ง วิ่ง 6 6 9 6 9วิ่ง69เน้น69กลมเด่น69ร่อง67ร่อง67พิเศษ พิเศษ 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 จับคู่ 83 83 80 80 56 56 เป็นหยังอีหล่ะ เขาไล่หนีหมดล่ะ ไอ้เฒ่าไล่หนีหมดล่ะ ไปนอนทางหลังลูกไป เออ นอนทางหลังเด้อลูกเด้อ นอนถ้าปูเสื่อแล้วก็ได้นอนเสื่อละ เออ นอนทางหลัง นอนทางหลัง เขาไล่หนีหมดแล้ว สัตว์สิงไล่หนีหมดแล้ว เดี๋ยวจังนอน บอกกับแมวดอกพี่น้อง แมวไล่กันคักโพด พิเศษ 83 แล้วก็ 68 ไปหม่นหยังล่ะ ไปหม่นหยังล่ะบัดนี้ กลับมาเร็ว 68 วิ่ง วิ่ง 83 83 วิ่ง 83 วิ่ง กลมเน้น กลมเด่น 83 รอง 68 รอง 68 ปกติ ปกติ จับคู่ 45 45 มาเหยียบอิหยังฮะนี่ ฮะ มาเหยียบหยังลูก มาเหยียบหยัง ไปนอนทางหลังไป ไปนอนทางหลังเด้อ อย่ากวน อย่ากวน เบิ่ง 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 นอนลง นอนลง 45 31 31 15 15 15 41 วิ่ง วิ่ง 45 45 วิ่ง 45 วิ่ง กลมเน้น กลมเด่น 45 รอง 41 ขีดงอ ขีดงองไปทั่วทีปทั่วแดน ขีดไม่ตรงเลย เอา VIP VIP จับคู่ 67 67 24 24 24 34 34 วิ่ง วิ่ง 67 วันนี้แห้งหน่อยลงกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย สามคู่ 67 วิ่ง 67 วิ่ง กลมเด่นกลมเน้น 67 รอง 3 4 มาบ่คือกันพี่น้อง มันเลขจับได้สามคู่ เด็ดๆ พี่น้อง สดจอจัดเต็มเลย 093 93 093 498 498 498 2238 2 2238 38 นี่เบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ ไลน์เด้อ นี่เบอร์ไลน์ เข้ามาเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันได้ แต่เลขเบอร์ให้เบิ่งในยูทูบเอาพี่น้อง ปู่ขุน ปู่ขุน เอา แคปหน้าจอ แคปหน้าจอพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ มาชมมาเชียร์กัน มื้อนี้หลุดไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่บ่หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดว่ามันปีหนึ่งแล้ว บ่ทันหลุดหมดจักเทื่อ มีเทื่อนี้หลุด ต่อไปคือสิบ่หลุดดอก ที่เป็นเทื่อแรกของ 1 ปีที่ทำมา หมดตาหลุดพี่น้อง ต่อไปสิเป็นจั่งใด เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเด้อ อาจสิเป็นทางที่ดีก็ได้ เปลี่ยนเส้นทางจากหลุดหมดแล้วเข้าตลอดเบิดบาดนี้ อีกปีหนึ่งคือเก่าพุ้นล่ะพี่น้อง เอาคักๆ สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยที่หลุดที่บ่ได้เข้า ที่เข้าบ่เต็ม ที่หลุดจากพี่น้องไปเนาะ เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ พี่น้องเอ้ย แก้ใหม่มื้ออื่นวันที่ 7 วันที่ 7 แก้ใหม่ เขาเป็นแชมป์มาสองมื้อมาหลุด หลุดบ่มียังจักหน่อยเลยพี่น้อง มื้ออื่นแก้ใหม่ มื้ออื่นวันที่ 7 อ้าว พี่น้อง มันมาแล้วเด้อ แก้มือ แก้มือมื้ออื่น ฮานอยวันที่ 7 สิงหาคม 2566 เฉพาะกิจพี่น้อง จับคู่ 69 56 34 67 วิ่ง 69 กลมเด่น 69 รอง 67 พิเศษ 83 80 56 68 วิ่ง 83 กลมเด่น 83 รอง 68 ปกติ 45 31 15 41 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 41 VIP จับคู่ อันนี้มีสามคู่หนึ่งนี่พี่น้อง บ่หลาย 67 24 34 วิ่ง 67 กลมเด่น 67 รอง 34 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ เพื่อสิบ่ได้รื้อหาใหม่มื้ออื่น แคปไว้เลย มื้ออื่นเปิดเบิ่ง จัดไปเลย ผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด บาดนี้คือสิบ่ผิดพลาดดอกนะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนผู้มาติดตามโชคดีเด้อ เฮงๆ รวยๆ กันเด้อ มื้ออื่นเด้อ เฮงๆ รวยๆ กัน โชคๆ หมานๆ กัน ถืกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้ออื่นเด้อ ให้สุข ได้โชคได้ลาภกันทุกผู้ทุกคน เฮงๆ ปังๆ กัน พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี